นับแต่ข้าวเป็นสินค้าส่งออกสำคัญ ในสมัยรัชกาลที่ห้า ได้มีความพยายามบำรุงเพื่อให้ได้ข้าวพันธุ์ดี ไม่แพ้ข้าวจากนานาประเทศ เริ่มจากพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว โปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้จัดประกวดพันธุ์ข้าวทั่วประเทศ ทรงพระราชดำริให้ตั้งนาทดลองคลองรังสิต คือศูนย์วิจัยข้าวปทุมธานี ซึ่งทำงานคัดเลือกหาข้าวพันธุ์ดีมาอย่างต่อเนื่อง ผลสำเร็จเป็นที่ปรากฏ เมื่อพันธุ์ข้าวของไทยได้รับรางวัลในงานประกวดข้าวโลกที่แคนาดา ในปี สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบหก ถึง สิบเอ็ด รายการ และรางวัลที่หนึ่งคือ ข้าวปิ่นแก้วจากธัญบุรี ทุกวันนี้เรามีข้าวที่ได้ผลผลิตสูง มีความต้านทานโรค แมลง และคุณภาพดีเยี่ยม เป็นสินค้าส่งออกอันดับหนึ่งของไทย กรุงศรีร่วมอนุรักษ์วัฒนธรรมไทย